ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code แปด E แปด แปด เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักชาว อาร์ โอ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ เฮียโดนสามไปหนึ่งที มาวันนี้เราก็จะเป็น Elsu กันอีกแล้ว อีกแล้วนะครับผมกับมือสไนอันดับหนึ่งของโลก ตึงเกิน <laughs> มาถึงก็โมเลยนะครับผมโอเคครับผม จัดไปครับ โป๊ะนี่เข้าที่หัวเน้นๆนะ บอกแล้วพี่มือสไนอันดับหนึ่ง ยิงเข้าไปนะครับ รอรอเคลียร์หลังบ้านนะเขามาปิดเราละ เล่น carry ก็ safe หน่อยนะทุกคนนะ เอ๊ มาดิ ขอสักนัดนึงนี่โอ้โหโดนทุกเม็ดเลยนี่ว่าอย่างเงี้ย เอ้ยเฮ้ยตายสวย ยิงธรรมดาไปนะครับ ยิง กูยิงกูยิงกูยิงเอ้ยไม่โดนอ่ะ กูยิงสวย ถอยก่อนนะครับรันดอร์มานะรันดอร์มันสี่แล้วด้วยนะครับ เฮ้ยจะปุ๊บไม่โดนทุกคน ไอช็อตที่มาเดเออถอยดีกว่านะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะเราก็เล่นเป็น rune เดิมนะครับ มาดิเซฟิกูช่วย เทมันไม่มี skill หนึ่งนะ มาดิมาดิ กลับบ้านก่อนดีกว่าทุกคนผมว่า เอ้ยเอ้ยลิเลียมาลิเลียมาลิเลียมา กูถอยก่อนโอเคกูไม่กลับบ้านละมาดิ อุ้ยไม่โดนแต่มันลิเลียมันดักว่ะ ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ เซฟิจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนปิดว่ะ ปิดหน้าปิดหลังเลยเหี้ยโอเคโอ้ยเซฟกูแตกไปแล้วทุกคน <laughs> โดนปิดจัดนะครับเอาดิเฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้เพื่อนอย่าอย่าไปงั้นมาฮะ เอาแม่งนี่เหี้ยเนี่ย กูยิงนะ ยิงธรรมดายิงธรรมดา มาดิ กูไม่กลับบงกลับบ้านแล้วครับ จังหวะนี้สวย หุบมาอย่างนี้รอรัดรอรัด แล้วโป้งโอ้ยไม่ได้ โอเคทุกคน เฮียกูไม่ได้ สวย แจ๋วนะอย่างนี้ไอ้เหี้ยเว็บก็เข้าว่ะทุกคนเลย ตัวเล็กก็ตีจะตายละโอเคครับ โอ้ไม่เหลือคลิปเงินคลิปทองให้กูเลยไอ้บราวดัมนะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะอันนี้ผมเอารุนดูดเลื่อนมานะเลยไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ยิงเข้าไป เฮ้ยยิง ยิง ยิงยิงธรรมดาครับยิงธรรมดามาเลย มาเลยน้องวัดปลายเฮียตายไป โอ้โห บาดามกูก็ตายว่ะไอโตโร่นี่เราอาจจะไม่ไหวเฮ้ยมันเอาผมได้นะจริงๆอ่ะ แล้วยังไงวะอุ้ยอ๋อกูยิงคีปเฮีย ถอยก่อนเลย ไอ้นี่มันรอปิดผมอยู่แล้วนะ เคลียร์คีปไปนะครับ ผมจะรีบเคลียร์ wave นะนี่ฮูลาด ลาดอะไรล่ะ นี่มันคีปเรา โอเคครับผมตอนนี้ผมได้มูรามาสะมาแล้วนะตอนนี้ผมก็ใช้เป็นรูเลทสิบเม็ดนะครับแล้วก็ สปิริตหกเม็ดนะแล้วก็ดูดเลือดนะครับแอสเซนต์นะครับแอสเซนต์ประมาณสี่เม็ดนะแล้วก็สีเขียวเป็นดราก้อนคอนะครับผมเออก็จะเป็นรูนนี้นะคือผมก็จะไม่ต้องกลับบ้านเลยเห็นไหมผมก็ยิงดูดเลือดคลิปป่าเอานะครับเก็บ Recovery หลังป้อมแล้วก็กด Recovery พัดเอ้ย มาดิ หายไปครึ่งหลอดอีกแล้วเฮียเพิ่งจะเต็มเมื่อกี้นะครับ โอเคทุกคน ใจล่มๆนะครับผม เล่น Elsu นะ นี่เช็คก่อนเช็คให้เพื่อนก่อนนะครับว่ามีตัวดักโซนหรือเปล่านะ แต่มันไม่ได้โซนอยู่ขวามือกันหมดนะครับ จังหวะอย่างนี้ยิงธรรมดาไป ผมจะเน้นไม่ยิงธรรมดานะทุกคนนะเพราะว่าผมเน้น skill skill หนึ่งก็คือเป็น trap นะครับ ผมไม่ได้อัพ skill สองนำนะเพราะผม ซูมไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็เอาแบบ trap มาเป็นประโยชน์ให้กับทีมดีกว่านะครับ เออมาได้ยิง ยิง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 เออคงไม่ได้ทุกคน เสียดาย เสียดายเนาะเสียดายน้องๆอุ้ย ตาย ตาย อ่ะเฮียไม่โดน จะซูมไม่โดนเห็นป่ะผมซูมไม่ค่อยแม่นนะครับคือกะไม่ถูกนะว่ามันจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับของ minimap หรือ map อะไรเงี้ยเออ เวลามัน dark map ปุ๊บผมมั่วไม่ได้แล้วนะครับไม่เหมือน Elsu เทพๆนะ โบ๊ะ <laughs> ไม่โดน เฮ้ย สวยนะเพื่อน โอเค เทลน่าจะตายนะครับ บอดัมไม่น่าจะปล่อยให้รอด งัดมา งัดมายิง งัดมากูยิง งัดมากูยิง ยิง ยิง เฮ้ย เป้ง โอ้ยเหี้ยกดยกเลิก นี่ซูมไป มีเลียใหม่แล้ว ถอยก่อนเลยนะครับ โดนโปกนี่เราก็ถึงตายได้นะครับผม เราก็ยิงป้อมให้เพื่อนก่อนนะ โอเคครับ ป้อมบนก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้สกอร์ สิบสองสิบนะครับ ถือว่าสูสีนะ เลนล่างเราน่าจะโดนยับยับอยู่ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นรันดอร์ด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ ทีมผมเนี่ยยังไม่เอา object อะไรเลยเนี่ย ตีมังกรให้แม่งหน่อยละกัน เออ ยังไม่ตีสักอย่างเลยทุกคน ผมตีมังกรให้มันละกัน ใครที่ตีมังกรนะครับ ของแท้ปะ สำหรับ item ชิ้นที่สองเนี่ย ผมก็จะขึ้นเป็นทารอนนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เน้นซูมนะตอนนี้ คือผมซูมไม่แม่นอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับ ว่าซูมไม่ค่อยแม่นก็เน้น skill หนึ่งช่วยเหลือเพื่อนเอานะครับ วาง trap เปิด map ให้เพื่อน แล้วก็ยิงธรรมดาเอานะ เออ เพราะผมซูมไม่แม่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สะบัดเก่งสะบัดเทพอะไรอย่างนั้นนะเออแต่ว่าค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวมันก็คงเข้ามือนะครับ โบ๊ะโอ้โห ก็ซูมใจเย็นๆอย่างเงี้ยครับ มันโดนอยู่แล้วอะ โอ้ยกูอันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจยิงไงมันเลยไม่โดนนะ แก้เขินไปนิดนึง โอเค แล้วก็วางแถบแบบสามเหลี่ยมเมืองบิวด้านะครับ สามเหลี่ยมเมืองบิวด้ายิงธรรมดา ยิงธรรมดาอุ้ยยิงแรงอะนะ เอาดิ ไหวหมดนะ ตาย ผมไม่ว่า ไม่ไหว ไม่ไหว ใครเข้าไปวะน่าเซฟิส ยิงธรรมดาครับ ยิงธรรมดาไปก่อน ยิงธรรมดา ผมไม่แน่ใจนะ เวลาเราวางแท็บอะ มันจะได้โบนัสหรือเปล่า เวลาเราตีธรรมดา เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็ม ขออีกเม็ด ตาย นี่ไงเชี่ยหัวแตก คมเกิน ไอ้นี่ขนาดไม่ค่อยแม่นนะครับ เมื่อกี้สะบัดหัวแบบคมๆอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด ยิงเทล ยิงเทล เทลไม่กล้าเข้ามาเล่นแน่มึง มาดิ กูรอยิงเทลอะรอลวงเทล เฮ้ย เฮียนี่ไง <laughs> เกือบตายนะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย ไปไหน โอ้โหไม่โดน ถ้าโดนนี่แอคเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เทลมันมี skill หนึ่งว่ะทุกคนนี่แม่งยิงโคตรแรงเลยนะ คือเราก็เป็นตัวที่ยิงพวกเราเป็นตัวยิงแทงแรงเว้ย แต่เทลไม่มีตัวยิง carry แรงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีของท้ายเกมนี่นัดหนึ่งเราก็ครึ่งหลอดแล้วนะ เรายิงมันอะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าเราเราจะได้ยิงมันหรือเปล่านะ ผมก็จะขึ้น item แบบ basic เลยนะครับ อ่า มาแล้วครับเฟลิทูธเรานะ อันนี้ item หาทำมาหากินของ Elsu เลยนะ ถ้าใครเลือดน้อยเลือดต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันกำหนดไว้เนี่ย ก็คือ ก็คือตายนะครับ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น tank เป็น carry เป็น mage นะครับ ถ้าอย่าง carry นี่ครึ่งหลอดก็น่าจะแตกนะ เฮ้ย โอ้ยยังไม่ซูมเลย กูยิงธรรมดายิงป้าให้เพื่อนก่อนกันยิงธรรมดา โอ้ยถอยมาก่อนนะครับ หาเหลี่ยมก่อนนะเมื่อกี้เหลี่ยมไม่ได้นะครับเขาอยู่สี่ตัวนะมาดิ ไอโตโร่ไอโตโร่อุ้ย ยิงเป็นข้อยิงเป็นข้อ สะบัดเป็นหนึ่งโอ้โหไม่ตายอืดอะไรอ่ะ โอ้ แม่งเฮ้ย กูถอยก่อน โบ้งโอ้โหเกือบตายมาดิ flicker โยกก่อนเลยจังหวะนี้ เราไม่ไหวเรารู้ตัวว่า น่าจะตายเราก็ถอยเลยนะทุกคน ulti เราไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวมันก็ cooldown ใหม่นะ ulti ฟิกกง flicker นะครับเมื่อกี้โตโร่เข้ามา ulti เราไม่มีหนีด้วยนะยังไงเราก็ไม่รอดอยู่แล้ว มีตัวอยู่หรือเปล่าไม่มีนะครับ ก็ยิงเช็คพุ่มให้เพื่อนไปนะ จังหวะนี้ปิดลิเลียได้นะน่ะ เฮ้ยแต่ผมนัวเลนกลางก่อน ยิงยิงยิงธรรมดายิงธรรมดา ตีธรรมดาก็ตายได้มาเดเฮ้ยเทว โป๊ะโอ้โหคมจัด หัวแตก เวอร์อะ เฮ้ยตัวนี้มันเวอร์เกินไปหรือเปล่าวะผมว่า <laughs> โอเคถือว่าได้ยิงนะตอนนี้ ถือว่าได้คมอยู่เออ ยิงลมคมกิฟนะครับผมมันเป็นแบบอุ้ยดูดิเห็นปะ carry มือหนึ่งครับผมผมอะแต่อีอีอีอะไรล่ะถืออี carry มือหนึ่งแต่อีกมือหนึ่งเพื่อนๆก็คิดเอานะครับว่าอีกมือหนึ่งมันคืออะไรคอมเมนต์มานะครับ <laughs> เฮ้ย รอรอรอเชิง รอเชิงนิดนึงเฮ้ยมันทำมามันเข้ามาละ มาดิฟอร์เรนฟอร์เรนยิงธรรมดาก็พอยิงธรรมดาก็พอโอ้โหเพื่อนไม่น่าไปหุบมัน ยิงธรรมดาก็พอโอ้โหไม่ได้ ขอซูมหน่อย ซูมตัวบางๆโอ้โหลิเลีย โดนอะไรมั่งวะน่ะจะตายแล้วนะ เน้นซูมตัวบางๆนะครับซูมตัวโล่มันเปลืองอ่ะ โอ้โหไม่โดน สะบัดเอาเทลอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ รอรอรอ ขอสักเม็ดดูวะ ขอสักเม็ดขอสักเม็ดเดียวอุ้ย สะบัดอย่างคมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ใช้เหลี่ยมซ้ายมันจะเล่นง่ายกว่านะ ไม่รู้นะ ดาร์กดีกว่าเพื่อนดาร์กไม่ทันละไม่ทันละไม่ทัน อะไรเกิดใหม่วะ โป้งโอ้โหไม่โดน ถ้าเพื่อนเพื่อนเล็งช้าๆผมแนะนำให้หมุนไปทางซ้ายนะ แต่ถ้าแบบสะบัดให้ไปทางขวาน่าจะง่ายกว่านะครับ ไม่รู้นะอันนี้ผมก็มั่วนะครับ <laughs> แล้วแต่ถนัดอ่ะเออมันไม่มีเทคนิคหรอก จริงๆอ่ะใครคมมันก็คมมันอยู่ที่ความเคยชินนะครับ มาดิ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าล่ะโอ้โหเต็มเต็มเหม่ง ถ้ามีธนูยิงไกลก็สบายอยู่นะมาดิ ถอยก่อนเลยนะครับทุกคนอันนี้ไม่ไหวนะหาเหลี่ยมยิงเอานะโป๊ะอุ้ย เฮียไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้โตโร่มันอยู่ทางนั้นนะเว้ย โอ้โหนึกว่าจะได้นะครับ คือเมื่อกี้โตโร่มันอยู่ทางนั้นผมมั่นใจยังไงก็โดนอ่ะเอาจริงๆมันน่าจะพุ่งนะ โอเคครับ มาเดี๋ยวอุ้ย โอ้โหแล้วดาวหาย flicker โยก่อนเลยจังหวะนี้กูไปแล้วครับ กูไปแล้วครับเฮ้ยฟาเรนจะตายนะขอแค่โดนฟาเรน โอ้โหไม่โดนจบไปจบเจ้า เฮ้ยมันจะมาเคลียร์ป่ะวะ เคมันน่าจะมาเคลียร์กลางนะทุกคน เดี๋ยวเรายืนชิดกำแพงรอ รอจอก่อเราก่อนนะอ่าขอเม็ดหนึ่ง โป้ง <laughs> legendary นะครับผม คมจัดนะ มาดิ คือเรามี rune ดูดเลือดอะตอนนี้กลัวลิเลียอย่างเดียวกลัวแม่งโป๊กไกลๆแล้วก็เราก็โดนเนี่ยตายเลยนะเฮ้ยนี่ไงเฮียมาแล้ว กูถอยก่อน มาครับเรามันสายพลซุ่มยิง ก็อดอูซบนั่นเอง นี่ เกินไปโอเคคือเรา rune ดูดเลือดมาไว้ทุกคนเราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ ลิเลียเคลียร์ wave นะครับอยู่ในพุ่มบนนะจะตายแล้วด้วยนะเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับ โป้ง <laughs> คมเกิน เป็นไง ก็ไม่อยากเล่น Elsu เท่าไหร่อะครับน้อง โมอีกแล้วเฮียเดี๋ยวคนดูแม่งด่ากูอีก พูดเยอะแม่งก็ว่านะครับผม รู้สึกรู้สึกท้อนะครับ พูดเยอะแม่งกูก็โดนด่าเฮียนี่มันช่องกูหรือเปล่าวะ <laughs> ช่องกูหรือช่องใคร โอเค ไม่โดนไม่โดนเพื่อนใจเย็นกูไม่ถึง ผมไม่ถึงนะครับ มาดิ คมๆที่หัวหนึ่งเม็ด โป๊ะหูยอีกเม็ดหนึ่งตาย สองเม็ดนะ carry ครึ่งหลอดนะครับ ถ้าครึ่งหลอดเนี่ยคือตายนะ สำหรับ Elsu นะครับแล้วมี buff God ด้วยนะครับโดน buff God แน่อืม ครึ่งหลอดสำหรับพวกตัว carry นะ carry mage นะครับเฮ้ยโตโร่ตายไหม เชียร์ละเชียร์แล้วกูไม่ยิงบ้านนะโอ้โหมันก็ไม่ตายโตโร่เวลามันเบ่งมันอึดจังวะมาดิ มาดิน้องตายไปเฮียจะไล่ใครอะ สวยเออเทลแตกเฮ้ยฟอเรน เอาไอ้เฮียวืดหมดไอ้เฮียนี่วืดหมดโดนยิงธรรมดาตาย ขอเม็ดหนึ่งโอ้โหไม่โดนทุกคนชิบหายละ จบบ้านเนี่ย เฮียไม่ได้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 กูตาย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  โอ้ยเฮียกูตายไม่ได้สับของไว้ด้วยแต่กูขายของแต่กูไม่ซื้อของแล้วกูยังมาซูม กูน่าจะไม่รอดแล้วล่ะจังหวะนี้เอื้อกูโยนจัดนะครับ สับของแต่ไม่ซื้อของแต่ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะโอเคซื้อธนูมาแล้วกัน เกมชิวๆพี่ไม่ชอบนะครับพี่ชอบเกมตึงๆนะโอ้โหเฮียเต็มพุ่มเลยสัส เพื่อนเอาดิปิดมันลันดอโอ้โหไม่โดนว่ะ สวย นี่ยิงไกลโอ้โหไม่น่ากดธนู ยิงไกลยิงไกลเออโอเคกดก็ดีแล้วเฮียมันน่าจะรอดอ่ะเมื่อกี้ดูทรงแล้วไม่มีใครตามได้ด้วย มีแต่ผมเนี่ยแหละ โอเคครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็เล่นเป็นสายยิงธรรมดานะส่วนตัวผมเล่น Elsu ก็จะเล่นยิงธรรมดาตลอดนะครับ เพราะว่าซูมไม่ค่อยแม่นนะ เออบางตามันก็แม่นนะบางตามันก็ไม่แม่นนะนะครับมันก็มีอย่างนี้กันบ้างนะ ถอยก่อนนะ ulti ผมเอาไว้หนีอย่างเดียว ผมไม่เอาไว้สู้ไว้อะไรนะ <laughs> เอาไว้หนีไม่เอาไว้โชว์ท่าอะไรทั้งนั้นโอเค เฮ้ยเพื่อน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  ใจเย็นนะครับผม โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ เฮ้ย สวย ตาย เปิดคิวทิ้งโบครับยิงฟรีครับยิงระยะไกลดูดูกูยิงดูกูยิงดูกูยิงไอ้เฮียตายดิ ยิงธรรมดาพอยิงธรรมดายิงธรรมดาพอ ไอ้เนี่ยฟิกเกอร์โยกอ่ะจ๊บตายเฮียมาดิไอ้เฮียกูตายว่ะไม่รอดละทุกคน โอ้โหสับของซื้อตายเกิดกันไม่ได้เลย โอ้โหไม่ได้เล่นนานหลายวันนะครับโอเคกูให้เบลดัมกูตีบ้านแล้วกันดูแล้วมึงดูเบลดัมกูตีบ้านมันจะแตกไหมในเฮียวันเนี้ยมึงมาชนให้เพื่อนก่อนดิเพื่อนเออวาเลนตายไป โอเคเหลือตัวโล่ตัวเดียวนะจะจบเกมนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่น Elsu นะส่วนตัวก็อย่างที่บอกครับผมไม่ได้เล่นเน้นแบบ ซูมนะ ถ้าเราซูมบ่อยๆยังไงเพื่อนเพื่อนเราอะครับแค่เรากด Elsu มาทุกคนมันก็มองว่าเราเน้นซูมอยู่แล้วนะครับมันมองไม่ดีอยู่แล้วนะเออเพราะฉะนั้นอะเราก็ถ้าเรารู้ตัวว่าซูมไม่แม่นเรานับ up skill หนึ่งนำนะครับแล้วก็วาง trap โซนให้เพื่อนแค่นั้นก็พอนะแล้วก็ออกของแบบยิงธรรมดาเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากน้องๆ